สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูหุ้นอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่มีพี่ๆ FC เนี่ย ขอเข้ามาทางคอมเมนต์อีกเช่นเดิมนะครับ นั่นก็คือ ECL ครับ หรือตะวันออกพาณิชย์ Leasing เดี๋ยวเรามาดูภาพใหญ่กันเลยนะครับ ใน Time Frame Month สำหรับ ECL เนี่ย ช่วงที่เขานะครับเป็นขาขึ้นนะ ราคาของเขาเนี่ยเคยขึ้นไปแตะจุดที่เป็นไฮที่สูงที่สุดของเขานะครับ อยู่ที่ประมาณ4บาท74 สตางค์ครับ ช่วงเดือนพฤศจิกายนของปี 2017 ผมคงจะขยับเข้ามาดูในส่วนของโซนที่เป็นปัจจุบันครับ หลังจากที่เขาจบรอบที่ผ่านมานะครับณ ปัจจุบันตรงนี้เนี่ยจากทรงกราฟเราจะเห็นได้ว่าเขานะครับมีการย่อตัวลงมาครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงครับว่า ช่วงที่เขามีการจบรอบที่ผ่านมาเนี่ยเขานะครับมีการย่อตัวลงมาเยอะไหมนะครับ จากไฮที่สูงที่สุดของรอบที่ผ่านมาครับ ลงมาถึงจุดที่เป็นโลที่ต่ำที่สุดของโซนปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 82% ผมมองว่าเขานะครับย่อตัวลงมาตรงนี้ค่อนข้างที่จะเยอะครับ ราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 90 สตางค์ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าราคา 90 สตางค์เนี่ยอยู่ตรงไหนของแนวรับแนวต้านนะครับ อาจจะต้องขยาย time frame ครับไปใน time frame week นะ เพื่อที่จะดูจุดที่มีนัยยะให้ชัดนิดนึงครับ เดี๋ยวเราจะมาตีเส้น Fibo เพื่อหาแนวรับแนวต้านกัน ผมจะใช้ high ที่สูงที่สุดนะครับ ของแท่งนี้นะ อยู่ที่ประมาณ3บาท82 สตางค์ครับ แล้วก็ใช้ low ของแท่งนี้นะครับ ซึ่งเป็น low ก่อนหน้านะครับ อยู่ที่ประมาณ2บาท74 สตางค์ครับ ก็คือใช้ low ของแท่งนี้นะครับ ซึ่งเป็น low ก่อนหน้าแล้วก็ใช้ high ที่สูงที่สุดของรอบที่ผ่านมาครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าช่วงที่เขาเนี่ย มีการย่อตัวลงมาตรงนี้เนี่ยราคาเนี่ย ของเขานะครับมาตามกรอบเส้นนัยยะไหม จะสังเกตได้ว่าราคาช่วงที่เขามีการย่อตัวลงมาเนี่ย เมื่อมาชนที่เส้นนัยยะ2บาท74 สตางค์เนี่ยเขาจะมีอาการนะครับ ก็คือสังเกตเห็นไหมว่าเนี่ยช่วงที่เขาเป็นขาขึ้นเนี่ย เขามาย่อตรง2บาท74ปุ๊บพอมาชนที่2บาท74เนี่ยเขาราคาเขาขึ้นไปเลยเนาะเหมือนมีแรงซื้อกลับขึ้นไปนะครับ แล้วก็ช่วงที่เขาหลุดลงมาเนี่ย แท่งนี้นะพอมาชนที่2บาท74 สตางค์นะครับเขาเหมือนมีแรงซื้อกลับขึ้นไป แล้วก็ช่วงที่เขาลงมาเขาก็จะมาย่ำแถวๆเส้นระยะตรง2บาท74 สตางค์ตรงนี้พักหนึ่งเลยนะ มาย่ำเสร็จพอราคาไม่ผ่านนะครับเขาหลุดลงมา แล้วก็มาชนที่เส้นระยะลบ 38.2 ตรงนี้ พอชนเสร็จเนี่ยนะครับ เหมือนจะหลุดลงมาด้านล่างนะแต่เขานะครับกลับขึ้นไปนะครับแล้วก็กลับไป test ที่เส้นนัยยะตรง2บาท74เหมือนเดิม เมื่อไม่ผ่านนะครับราคาก็ลงมา test ที่เส้นนัยยะลบ 38.2 ทีนี้สังเกตได้ว่าเขาย่ำอยู่พักหนึ่งเลยนะแถวๆเส้นนัยยะตรงลบ 38.2 เนี่ยที่ ราคา2บาท32เมื่อราคาแถวเส้นนัยยะลบ 38.2 เนี่ยเอาไม่อยู่นะครับเขาลงมา test ที่เส้นนัยยะลบ 61.8 แน่นอนว่าในกรอบนี้ทั้งลงนะครับและขึ้นในกรอบนี้มีโอกาส 90% นะ เขาลงมา test เลยนะครับที่เส้นนัยยะลบ 61.8 จากนั้นเนี่ยราคาเหมือนจะหลุดนะแล้วก็กลับขึ้นไปย่ำอีกที่เส้นนัยยะลบ 61.8 ที่ราคา2บาท6เห็นไหมย่ำอยู่ผมว่าหลายอาทิตย์นะครับ และแน่นอนว่าเมื่อราคาไม่ผ่านตรงเส้นนัยยะตรงลบ 61.8 เนี่ยเขาลงมา test ที่กรอบล่างเลยนะที่เส้นลบ100นะครับที่ราคาบาท65สังเกตได้ว่าพอมาชนเส้นนัยยะสำคัญเนี่ยหลายๆครั้งนะเขาจะมีการมาย่ำ ราคาเหมือนจะเอาไม่อยู่นะครับหลุดลงมานะแล้วก็พยายามกลับขึ้นไป test ที่เส้นลบ100ประมาณ2ครั้งนะครับตรงนี้นะตรงนี้เหมือนจะผ่าน แต่ก็ไม่ผ่านนะหลุดลงมาเสร็จพยายามเกาะ แล้วก็ราคาเนี่ยเมื่อเขาหลุดแถวแถวเส้นนัยยะลบ100นะครับแน่นอนว่าเขาลงมา test ที่เส้นนัยยะลบ 138.2 และก็ลบ 160.8 ตามลำดับครับ พอมาถึงเส้นนัยยะลบ 160.8 เนี่ย เขาจะมีการย่ำอยู่นะครับตรงนี้นะเนี่ยในช่วงที่เขาหลุดลงมาตรงนี้สังเกตได้ว่าเขาหลุดลงมาเลยนะเขาไม่ย่ำด้วยที่เส้นนัยยะลบ 38.2 เนี่ยแล้วก็พอหลุดเส้นนัยยะลบ 61.8 นะครับตรงนี้ ลบ 161.8 เนี่ย เหมือนจะลงมา test แถวเส้น200นะแต่มาไม่ถึงนะครับกลับไป test ที่เส้นนัยยะลบ 161.8 เหมือนเดิม ราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ90สตางค์ครับ ซึ่งอยู่ใต้เส้นนัยยะ ลบ 161.8 ที่ราคา98สตางค์เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าราคาปัจจุบันเนี่ย90สตางค์เนี่ยราคานี้เนี่ย ถูกแพงยังไงนะครับน่าลงทุนไหมเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของงบการเงินแล้วก็ ข้อมูลหลักทรัพย์กันนิดนึงครับ มาดูเรื่องของข้อมูลหลักทรัพย์กันก่อนนะครับ ECL เนี่ยหรือบริษัทตะวันออกพาณิชย์ Leasing เนี่ยเขาทำอะไร สำหรับลักษณะธุรกิจของเขาครับก็คือประกอบธุรกิจให้บริการสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์มือสองและสินเชื่อให้เงินกู้แก่ผู้ประกอบการซื้อรถยนต์ บริการรับต่อกรมธรรม์ประกันภัยและพรบผู้ประสบภัยทางรถยนต์ ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อมูลหลักทรัพย์เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของหัวใจหลักกันเลยครับเรื่องของงบการเงิน สำหรับงบการเงินครับเป็นงบไตรมาส 2 แล้วนะของปี 67 สินทรัพย์รวมครับอยู่ที่ประมาณ 5,200 ล้าน หนี้สินอยู่ที่ประมาณ 3,300 ล้าน ถ้าดูจากหนี้สินตรงนี้เนี่ยก็คือเกินครึ่งหนึ่งของสินทรัพย์ชัดเจนครับแต่ธุรกิจของเขาเนี่ย เขาทำเกี่ยวกับเรื่องของสินเชื่อเนี่ย เราอาจจะนำเรื่องของหนี้สินตรงนี้ มาประเมินได้ค่อนข้างที่จะลำบากครับ ส่วนของผู้ถือหุ้นครับอยู่ที่ประมาณ 1,900 ล้าน ถ้าดูจากส่วนของผู้ถือหุ้นตรงนี้นะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดูดีนะเพราะว่าส่วนของผู้ถือหุ้นของเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับ รายได้รวมครับไตรมาส 2 ของปี 67 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 360 ล้าน ในส่วนของรายได้รวมเนี่ยมีปี 63 นะครับที่โดดเด่นที่สุดนะครับ ส่วนปี 64 65 แล้วก็ 66 เนี่ยผมมองว่ายังทรงๆตัวนะ กำไรสุทธิครับ ไตรมาส 2 ของปี 67 อยู่ที่ประมาณ 34 ล้าน ในส่วนของกำไรสุทธิเนี่ย มีปี 64 นะครับ ที่ ดูดีที่สุดนะ แล้วก็ปี 65 ตรงนี้เนี่ยลดลงมาจากปี 64 ครับแล้วก็ปี 66 เนี่ยลดลงมาจากปี 65 นะ มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดครับอยู่ที่ประมาณ 997 ล้านตีกลมๆก็คือ 1,000 ล้านนะเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นตรงนี้นะครับที่ 1,900 ล้านเนี่ยผมมองว่าเราซื้อตอนนี้คือซื้อได้ถูกกว่าเจ้าของครับ โดย มูลค่าหลักทรัพย์ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 1,900 ล้านแต่เราจ่ายซื้อตอนนี้ที่ประมาณ 997 ล้านหรือ 1,000 ล้านนะผมมองว่าเราซื้อได้ถูกนะครับ เป็นหุ้นที่ต่ำบุ๊กครับ แล้วก็ มูลค่าทางบัญชีต่อหุ้นอยู่ที่ประมาณบาท72 สตางค์ แต่เราซื้อตอนนี้นะครับที่ประมาณ90 สตางค์นะ ผมมองว่าเราซื้อได้ค่อนข้างที่จะถูก บาท72 สตางค์อยู่ตรงไหนนะครับก็น่าจะอยู่ประมาณเหนือเส้นนัยยะ ลบ100นะครับตรงนี้นะ ประมาณโซนนี้นะครับเนี่ยประมาณนี้บาท72เดี๋ยวเรามาดูกันครับในส่วนของ อัตราส่วน เงินปันผลหรือเปอร์เซ็นต์ปันผลเนี่ยถ้าดูจาก ข้อมูลตรงนี้นะครับผมมองว่าเปอร์เซ็นต์ปันผลเขาดูดีนะเพราะว่า ไม่มีปีไหนนะครับที่ต่ำกว่า 3% เลยนะ ตรงนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะดูดีครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ ข้อมูล ผู้ถือหุ้นกันครับ สำหรับ เปอร์เซ็นต์การถือหุ้นของผู้ถือหุ้นรายย่อยเนี่ยหรือเปอร์เซ็นต์ free float นะครับจากหน้าเว็บเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 44% ผมไปเช็คในสตรีมมิ่งมานะครับ อยู่ที่ประมาณ 31% ผมมองว่า มีรายย่อยอยู่เนี่ย เริ่มที่จะน้อยแล้วนะเริ่มที่จะน้อยแล้วนะครับสำหรับ ECL นะ ถ้าดูข้อมูลจากในสตรีมมิ่งนะครับคือเกณฑ์ของผมเนี่ยผมชอบประมาณต่ำกว่า30ไปแล้วเนาะแต่ว่าตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 31% ผมมองว่า เริ่มจะน้อยละ รายใหญ่ครับถือในนาม บริษัทนะครับอยู่ที่ประมาณ 25% จากกราฟครับแล้วก็เรื่องของ งบการเงินเนี่ย ผมมองว่า ราคาณปัจจุบันเนี่ยที่ประมาณ90สตางค์เนี่ย เป็นราคาที่ถูกแล้วนะ ถ้าเทียบกับ จุดที่1เรื่องของมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดตรงนี้นะครับ เทียบกับ ส่วนของผู้ถือหุ้นตรงนี้ผมมองว่าเราซื้อได้ถูกจุดที่1นะครับแล้วก็ จุดที่2ก็คือเรื่องของมูลค่าทางบัญชีต่อหุ้นอยู่ที่ประมาณบาท72นะครับแล้วเราซื้อตอนนี้ที่ประมาณ90สตางค์ผมมองว่าเราซื้อได้ถูกนะครับ ในความคิดของผมนะผมมองว่าในสายสะสมก็ พอได้ครับสำหรับตรงนี้นะครับเนื่องจากเป็นราคาที่ถูกแล้วแต่ ในเรื่องของเชิงเทคนิคเนี่ยเราควรจะนำมาประกอบการ เข้าซื้อด้วยนะครับเนื่องจากราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ90สตางค์ครับซึ่งอยู่ใต้เส้นระยะ ลบ 161.8 นะครับที่ราคา98สตางค์ราคาปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ90สตางค์ ทีนี้ในเชิงเทคนิคเนี่ยผมมองว่าถ้าอยู่ตรงนี้นะครับแนวรับแรกที่เป็นแนวรับที่ดีเลยก็คือตรงเส้นระยะลบ200ครับที่ราคา56สตางค์ น่าเป็นจุดที่เข้านะครับแต่ต้องดูด้วยนะครับว่าราคาตอนนี้เขาเนี่ย จ่อแถวๆเส้นระยะลบ 161.8 สำหรับสายสะสมเนี่ย อาจจะมารอตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับอาจจะรอดูตรงนี้ก่อนอาจจะรอดูก่อนครับ ถ้าเขาหลุดมาแถวๆตรงนี้นะครับถ้าเขาหลุดมาแถวๆใกล้ๆเส้นระยะลบ200ตรงนี้ก็เป็นจุด เข้ารับที่ดีนะครับส่วนตอนนี้ราคาอยู่ใต้เส้นระยะลบ 161.8 ผมมองว่าเขาเนี่ย มีโอกาสครับที่เขาจะกลับขึ้นไปยืนแถวเส้นระยะลบ 161.8 นะครับที่ราคา98สตางค์ ผมมองว่าทั้งสาย สะสมและสายเทคนิคถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยเขากลับขึ้นไปยืนได้เหนือเส้นระยะลบ 161.8 นะครับที่ราคา98สตางค์ตรงเนี้ย ผมมองว่าก็เป็นจุดที่ดีนะครับที่น่าจะเข้าไปเพราะว่าในกรอบนี้นะครับระหว่างเส้นระยะลบ 161.8 กับเส้นระยะลบ 138.2 เนี่ยโอกาสในกรอบนี้นะครับทั้งขึ้นและลงในกรอบนี้นะมีโอกาส 90% นะครับทั้งขึ้นและลง แน่นอนว่าถ้าเข้าตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นจุดที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งนะครับที่เส้นระยะลบ 161.8 ที่ราคา 98 สตางค์ครับตรงนี้นะขอให้เขาขึ้นไปยืนได้ก่อนครับแล้วก็ย่ำนะ ขึ้นไปยืนได้เสร็จแล้วย่ำถ้าไม่หลุดนะครับมีโอกาสเจอกันที่เส้นระยะลบ 138.2 ที่ราคาบาท 23 สตางค์ครับ และถ้าเกิดว่าเขาเนี่ย ขึ้นไปได้นะครับ ขึ้นไปได้ ยืนเหนือเส้นระยะลบ 138.2 และมีอาการย่ำไม่หลุด ไม่แน่ว่ามีโอกาสนะครับที่เขาจะกลับขึ้นไปที่เส้นระยะลบ100ที่ราคาบาท 65 นะครับ ตรงนี้ในกรอบด้านบนตรงนี้มีโอกาส 50% ครับแต่กรอบที่เราจะเห็นตอนนี้กรอบแรกเนี่ยมีโอกาส 90% นะแนะนำว่า รอดูก่อนก็ได้ครับถ้าเขาขึ้นไปยืนได้นะครับและย่ำก็เข้าจุดนี้ก็ได้ครับหรือถ้าเกิดว่าเขาลงมานะครับให้เรารอรับแถวๆ56 สตางค์ตรงนี้ก็เป็นจุดเข้า ที่ดีนะครับของเส้นฟีโบนะ ตอนนี้อยู่ใต้เส้นนะครับรอดูนิดนึงนะครับรออดทนรอดูหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ ECL ในส่วนพี่ๆนะครับท่านไหนมีหุ้นตัวไหนอยากให้ผมนำมาทำเป็นการบ้านก็ลองส่งมาทางคอมเมนต์นะครับ และเช่นเดิมครับในการวิเคราะห์หากไม่ถูกใจพี่ๆท่านไหนผมต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และยังไงผมขอฝากช่องครับ หากชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปให้ผมด้วยนะครับยังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ